นี่ทองแดงสายไฟเบอร์สี่ครับเฮามาขดทางหนึ่งใหญ่ทางหนึ่งหน่อยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับสวัสดียามมื้อเย็นพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงครับ เอาเดี๋ยว เนาะหลายๆคนถามมาครับ ว่า ดักบ่วงจังใดคือถือ เฮ็ดแบบใดเนาะแล้วบ่วงเฮ็ดจังใดครับ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งนะครับนี่นี่นี่บ่วงซิ่งครับก่อมเกาะซิ่ง ไอ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวขอตอบคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะครับเด้อนี่ เลี้ยงไรสายอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจงพื้นที่ไว้ก่อนนี่ครับเทิงโปรไฟล์เนาะยังบ่แล้วเด้ครับ ยังบ่แล้วเด้หมอนี่ยังมาเรื่อยๆครับ หลายหลายคอมเมนต์อยู่ยกมาแค่ สามสี่ คอมเมนต์เนาะกับโปรไฟล์ใหม่เบิ่งเด้อครับเด้อโปรไฟล์ทาง Facebook บ่ได้ซีเรียสเด้ครับ เอ่อเดี๋ยวติดตอบให้เด้อ เดี๋ยวติดตอบมึงให้เด้อ มึงชาลิต ศรีชัยเด้อนั่นแหละ เรื่องของกู ง่ายๆสั้นๆ บ่มักแต่เบิ่งทุกคลิป คลิปใดยอดวิวส่งหลายๆแน่นี่เอาแล้วอิจฉาอิจฉาบ่มึงฮะ ชาลิตฮะ <laughs> นั่นแหละเด้อบักศรีชัย มึงอย่าเป็นหูขี่ไหล บ่มักมึงก็ไปหาเบิ่งส่องธรรมะพุ่น ธรรมะส่องธรรมะมีหลายมีหลายส่องไปค้นหาเบิ่งใน YouTube มีเป็นแสนๆช่อง มีเป็นล้านๆคลิปเด้อใน YouTube ไปหาเบิ่งเอาไปหาเบิ่งแนวที่มึงมักนั่นแหละ มึงอย่ามาเบิ่งเถาะ แนวมึงบ่มักอย่าเบิ่ง ผ่านไปก็ผ่านได้ ผ่านได้ก็ผ่านได้ก็ดีเด้อนั่นแหละจบง่ายๆเรื่องของกู เอามานี่พี่น้องเอ้ย เข้าเรื่องครับเข้าเรื่อง มีแต่ทางไกลครับ คักขนาดเลย ไม่นี่ เอาเดี๋ยวกลับกล่องแป๊บนึงครับนี่มันลงมาแต่ในป่านี่ครับนี่เป็นผู้นะครับเด้อมันลงมาหากินครับ นี่ครับเบิ่ง มีแต่ทางไกลย่างนี่นี่นี่เป็นหู้หลุดดีลีดจังซี่ครับนี่แม่นเบิดแล้วครับทางไกลนี่แม่นเบิดดิเห็นบ่ เป็นหู้ติ ปองจ้องปองแจงแปงสิครับ เนี่ยแม่นเบิดแล้วนี่ นี่ ถึงฟานถึงไก่ละย่างน้ำกันนี่ นี่ห้อยฟานก็มี นี่เด้ นี่ห้อยฟานนี่นี่ นี่ละห้อยมันย่างหากิน เดี๋ยวติดักให้เบิ่งนะครับเด้อเบิ่งมัน บินออกบ่ มันมาดีอยู่แถวนี้คันแต่มันบ่มีทางย่างขนาดนี้ครับไก่ มันสิมาเลาะหากิน เลาะหาดินพุยๆแล้วทิกดินครับไก่ยามมื้อเว้น อยู่นี่เขาเอิ้นกองกองนะครับเด้อบักกองกองเขาเอิ้น ไก่ฟ้าข้อแหวนแดง ว่ามันเสียงไก่ หุ่นเตลิดเตลิดเตลิดอยู่เทิงภูพุ่น เสียงไก่ นี่แหละมันย่างหากินนำจั่งซี้แหละ นี่ครับ เทิงฟานเลยนี่นี่มีหอนห้อยฟานย่าง นี่ หมุนป้องนี่แคบๆเด้อครับเด้อฟานนี่ หมุนไปทั่วทีบทั่วแดนเด้ เอ้ยนี่โตมันบ่ นอนอยู่แถวนี้ เนี่ยครับ แม่นเบิดล่ะ มันย่างหากินนะหมู่นี่ เต็มหมดแล้วมีแต่ห้อยไก่ ห้อยไก่ย่างไก่หลายครับไก่หลายภูนี่ภูหน่วยนี่ไก่หลายแฮง มันก็ข้ามไปข้ามมาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวครับหาหม้องดักก่อน ถ้าพอทางมันดีๆนี่ดักเสียบไว้เสียบไว้แล้วครับ เดี๋ยวรอให้มัน อากาศ เย็นๆกว่านี้ก่อนครับ ให้หิมะลงมาจากเที่ยวก่อนเดี๋ยวสิพาไปไต่ ไต่นอนเฮ็ดกูจูกีเด้ไก่ ไก่อันนี้ ไก่ฟ้านี่แหละไก่ฟ้าข้อแหวนนี่แหละ เนี่ยน้ำรองน้ำจังซี่มันก็ย่างเลยครับน้ำรองน้ำเฮาก็ดักไว้โลดครับ เบียดเบียดข้างไว้จักหน่อย ดักไก่ หรือถ้าพอทำเลเหมาะๆเฮาก็ สร้างทางให้มันย่างเลยมันย่างอยู่แล้วครับไก่มันเข้าอยู่แล้ว ว่าแต่เสือกเฮาให้มันกลมกลืนกับ อันนี้ไหมกับ สภาพแวดล้อมนะ อ๋อเดี๋ยวสิดักให้เบิ่งครับดักหม้องนี้เด้ ดักทางเส้นนี้แหละ เนี่ยแจ้งๆนี่เลย นี่แหละ นี่ ดักทางเส้นนี้แหละ นี่ดักไว้นี่เลยนี่ดักไว้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเคลียร์หมองก่อนนะแป๊บนึง ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามาครับ นี่ครับมันกว้างเนาะทางมันกว้างครับเฮาหาไม้มาสักไว้นี่ สักถึงสองฝั่งนี่ สักถึงสองฝั่งปั๊บแล้วนี่นี่จังสิ สักไว้เองดิ นี่ครับให้มันเหลือช่องแค่นี้ นี่แหละ ทั้งข้างนี่เขาก็มาสักไว้อีกครับ นี่ซ้ำนี่แหละครับบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่วงออกให้เบิ่งเด้อครับเด้อบ่วง บ่วงนี่เฮ็ดเอาเองครับเฮ็ดเอาเอง แต่ที่บอกว่าเอาอีหยังขด เอาอีหยังขดเฮ็ดห่วงเนาะเฮ็ดห่วงน้อยๆเพื่อที่เฮาสิสอดสายครับ เพื่อเฮาสิสอดสายเด้อ เดี๋ยวครับแป๊บนึง โอ้ยหมุนเอเลี่ย นี่ครับแกะออกแล้ว ปึ๊บนี่เนาะนี่เด้อ เหล็กความยาวกับประมาณคืบกว่าๆครับนี่ นี่คืบกว่าๆคืบหนึ่งกับอีก เครื่องคืบก็ได้ครับความความสูงของหลักนี่เนาะ นี่ครับส่วนห่วงตัวนี้เด้อนี่ ห่วงตัวนี้เนาะนี่ เอาสายไฟครับทองแดงสายไฟเบอร์ซี เบอร์ซีเด้อนี่แหละเฮามาขดครับ ขดทางหนึ่งใหญ่ เฮ็ดทางหนึ่งน้อยๆครับนี่นะ นี่แหละเพื่อเฮาที่ สอด พี อี นี่ นี่สอด พี อี เข้าแล้วก็ขอดไว้ครับนี่ ขอดไว้จังติ ให้มันล็อกอยู่ครับนี่เด้ ขอดไว้มันล็อกอยู่ทางน้อยๆนะ ส่วนทางใหญ่ๆนี่เนาะ เฮาก็เฮ็ดเพื่อที่ให้มันลอดห่วงไปครับโอ้ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย ส่วนสาย พี อี นี่ ใส่เบอร์สิบก็ได้ครับเบอร์แปดก็ได้มันอยู่อยู่ดอกเบอร์แปดก็อยู่ อันนี้น่าจะเป็นถักแปดครับนี่ ถักแปด พี อี เบอร์แปดถักแปด ส่วนตัวนี้เนาะ อันนี้ พี อี ตัวนี้นี่ ขอข้าเจ้ามาครับนี่ ถักสิบสองเด้อครับเด้อนี่แน่นเอียกเลยตัวนี้ แน่นเอียกเลย จังบักสังเลยเบอร์เบอร์สิบห้ามั้งนี่ ไอ้ข้าเจ้าไปตกปลาทะเลคนเกาหลีครับก็เลยขอข้าเจ้ามาพี่ตัวนี้ นี่แหละ <coughs> ส่วน นี่ส่วน เอ็นนี่ครับ เบอร์ร้อยนะครับเด้อเอ็นนี่ เบอร์แปดสิบก็ได้เบอร์ร้อยก็ได้ ตอนที่เอาเห็ดเนาะเฮาเฮาขดใส่ ใส่ พี วี ซี ไหมครับเนี่ย ที่ พี วี ซี แล้วเฮาก็จุ่มน้ำร้อนครับมันสิอยู่โตเป็นกลมๆบางสีเลย สาย พี อี เนี่ยนั่นแหละ นี่แหละ ประมาณนี้ครับ แล้วบัดนี้ส่วนเฮาที่มาผูกใส่นี่ครับเนาะ ผูกใส่นี่เฮาเอาสาย พี อี พันครับ สาย พี อี พันพันแล้วเฮาหยอดกาวไว้น้ำเด้อครับเด้อกาวฮ้อนครับนี่แหละ นี่ประมาณนี้ครับ ส่วนปมทางนี้เนาะนี่เด้ เฮามัดเฮาเฮาจูด เฮาจูดตัวไอ้ เอ็นก่อนครับจูดเอ็นเนี่ยมันหัวหัวมันบานนิดนึงครับนี่ จูดเอ็นเอาไฟแขกจูดแล้วก็เอานิ้วกดกดเข้าให้มันบานไหมนี่ เพื่อมันสิเป็นปมครับนี่แหละเฮาสิมัด พี อี ยู ครับมัดคือยักเบ็ดนั่นแหละ พี ก็ได้ นี่ แล้วก็สอดเข่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับเด้อ เดี๋ยวที่เอาขึ้นห่วงมันขาตั้งกล้องลืมเอามาพี่น้องเอ้ยลืมเข้าครับ นี่ครับเอาขึ้นมาเนี่ย มันสิเป็นห่วงมันสิเป็น บ่วงปั๊บเลยเด้ นั่นนี่ ระวังครับเวลาห่างนี่อย่าให้มันลงมาพี่ครับหันลงมาพี่มันสิบ่รูดเด้นี่นี่มันคาเสาครับนี่ นี่ให้มันมาค้างอยู่เสานี่นี่แหละ แล้ววันนี้เขาปักเลยครับนี่ เขาปักไว้จังซี่ นี่แหละวิธีการดักบ่วงก่อมเกาะซิ่ง นี่ครับความสูงเด้อบัดนี้เด้อ นี่ครับ ตั้งฝ่ามือลงพื้นแล้วก็สั้นนิ้วโป้ขึ้นครับ นี่แหละมันที่รอดพอดีเลย เวลามันยางมันที่เข่าพับพอดีเลย นี่แหละนี่ เวลา ปึ๊บ ตั้งนิ้วขึ้นจังที ให้เนื้อ ให้เนื้อพื้นดินนะประมาณนี้ครับ นี่แหละซ้ำนี่แหละครับนี่ดักไว้เลยเนี่ยส่วนเสือกตัวนี้ครับเขาก็ไปผูกไว้ ผูกไว้กับตัวนั้นแหละ นี่แหละประมาณนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งครับบ่วงเด้อตัวนี้ครับ นี่ตัวทองแดงตัวนี้ สายไฟครับทองแดงสายไฟเบอร์ซี นี่ทองแดงสายไฟเบอร์ซีครับเฮามาขดทางหนึ่งใหญ่ทางหนึ่งหน่อยเนาะ นั่นแหละ มีแค่นี้แหละครับ ง่ายๆหนึ่งเด้บ่ได้เฮ็ดยากครับลองไปเฮ็ดเบิ่งครับลองไปเฮ็ดเบิ่ง เนี่ย เบอร์แปดสิบเบอร์ร้อยก็ได้ ได้คือกัน บักใหญ่เด้ แนะนำให้เป็นสีดำหรือสีเขียวเข้มนะครับ สีสว่างสว่างอย่าเอามาใส่มันไกลมันแนมเห็น นี่แหละเขาก็ดักทีมไว้จังซี่ นี่แหละครับมีซ้ำนี่แหละมันเฮ็ดบ่ยากหรอกครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ลองไปหาอุปกรณ์มาเฮ็ดเบิ่งเด้อ ความยาวความสูงเวลาดักดักจังใดครับเนาะ บอกเบิดแล้วครับง่ายๆครับก่อมเกาะซิ่ง <laughs> หรือถ้าเอามีไม้ไผ่เอาเฮ็ดเป็นก่อมเกาะโค้งก็ได้ครับ นั่นแหละมันบ่มีไม้ไผ่เนาะ เอา เดี๋ยวขอตัวดักบ่วงก่อนเด้อพี่น้องเด้อเวลามันสิเบิดครับพักเที่ยงยังวะ เดี๋ยวถ้ามีผลงานเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกนะครับเด้อ เอาขอตัวดักบ่วงแป๊บนึงครับสวัสดีครับ